ดันมาแล้วนะ
การ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปดิ
ทีมเข้าไปเลยครับ
เข้าไป
เราก็มั่วไปครับ โอ้จะระเบิดชั้นบนก็ไม่ทันอีก ตายก่อน
เติมเติมเลยเติมเลย
เติมไปเติมไปนวด ตีแบบมั่วๆนี่แหละ
เวลาวิ่งเข้าไปกลางโคม่าดิ
มันตายหมดแล้วเข้ามาเข้ามาจะรวมอะไรนักหนา ห้องน้ำมันเจอ ฆ่าหมดแล้วอะ ว่าไงมา ดันเข้ามาเลย
ไม่ไปนะไม่ไปเคลือบอ่ะ
เติมนะ
เราเคลือบนักหนาวะเข้าไปกูไม่เห็นแตกสักชิ้นเลยกูยืนตั้ง
โอเคแป๊บนึงแป๊บ
อ๋อมึงไม่ได้มึงไม่ได้เอ้ยช่างมันเถอะงั้น
นาน
จะทะเลาะกันทำไมเคลือบไปเหอะเคลือบไปเหอะมันต้องเคลือบอยู่แล้ว
วิ่งหินเลย
มึงไม่ใช่อาชีพรับตำแหน่งอย่างกูนี่หว่า พูดได้
แตกแล้วโซนมันแตกหมดแล้วไปตีหินเลย บุกดัดดาด มารับเลยนะ รับบิชอปไหน รับดิ เตะ
ฝนแม่งเลย อย่า
แตกหรือยัง
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
อันสักชุดหนึ่ง
กำแพง หายม่วงหมด
โซนมันแตกหมดแล้วแต่เราทำไมรวมหน้าห้องน้ำวะเมื่อกี้อ่ะคน บอกว่าเติมเข้าไปเลย
ใครมีม่วงขอม่วง
มาสายเหรอโว้ยวันนี้ไม่ได้แจกม่วง
แจกไปแล้วหมดเลย
จะแตกหรือยังข้างในอ่ะยิม
ยังไม่ได้เข้าไปเลย ตายเลย
ใครอยู่ รัดอยู่ข้างในหรือเปล่า
อยู่
จะแตกหรือยัง
ดันอยู่ตรงเซฟอยู่เซฟมัน
เออปิดคาฟ้าไว้
เติมเติมเรื่อย
ให้คนอื่นเติม ปิดคาฟ้าไว้ก่อน ตีตัวตีหินเติมไปตีเลย
ได
มาดะ
้
เจอฝน
มาเลย
ฝน